ทุกคนพอทราบกันไหมคะว่า อาหารที่แม่รับประทานหลังคลอด ไม่ได้มีผลแค่ร่างกายของแม่เท่านั้น แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อน้ำนม และสุขภาพของลูกน้อยอีกด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความเข้าใจเรื่อง โภชนาการสำหรับหญิงให้นมบุตร เรื่องนี้สำคัญมาก เพราะอาหารที่แม่รับประทานมีผลโดยตรงต่อน้ำนมและสุขภาพของลูกน้อย การรู้ว่าควรกินอะไร ควรหลีกเลี่ยงอะไร จะช่วยให้ทั้งแม่และลูกได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนรู้เรื่องราวของโภชนาการสำหรับหญิงให้นมบุตรพร้อมกันเลยค่ะ
ว่าแต่หญิงให้นมบุตรคืออะไรเหรอคะ
หญิงให้นมบุตรคือ คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงลูกด้วยนมของตัวเองค่ะ ร่างกายของแม่จะผลิตน้ำนมออกมาให้ลูกดื่ม ซึ่งน้ำนมแม่ถือเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับทารกเลยนะคะ เพราะมีทั้งสารอาหารและภูมิคุ้มกันครบถ้วน เพราะแบบนี้เอง คุณแม่ที่ให้นมลูกจึงต้องใส่ใจเรื่องอาหารการกินเป็นพิเศษ เพื่อให้ทั้งแม่และลูกแข็งแรงไปพร้อมกันค่ะ
การที่คุณแม่ได้รับโภชนาการที่ดี ไม่ได้ส่งผลกับแค่ร่างกายของแม่เท่านั้นนะคะ แต่ยังส่งผลโดยตรงต่อลูกน้อยด้วยค่ะ อย่างแรกเลย คือช่วยให้คุณแม่มีสุขภาพแข็งแรง ฟื้นตัวเร็วหลังคลอด เพราะร่างกายต้องใช้พลังงานและสารอาหารจำนวนมากในการผลิตน้ำนม อย่างที่สอง โภชนาการที่ดีช่วยให้น้ำนมมีคุณภาพ มีสารอาหารครบถ้วน ทั้งโปรตีน ไขมัน วิตามิน และภูมิคุ้มกันที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของลูก อย่างที่สาม คือช่วยให้คุณแม่รู้สึกสดชื่น ไม่เหนื่อยง่าย และยังช่วยลดความเสี่ยงจากภาวะโลหิตจาง หรือภาวะซึมเศร้าหลังคลอดได้อีกด้วย
ในเมื่อโภชนาการที่ดีมีความสำคัญต่อหญิงให้นมบุตรขนาดนี้ คุณแม่ควรรับประทานอาหารแบบไหนถึงจะได้สารอาหารครบถ้วนและเพียงพอต่อการสร้างน้ำนมคะ
หญิงให้นมบุตรควรรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ โดยมีปริมาณที่เพียงพอและหลากหลายค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาดูธงโภชนาการสำหรับหญิงให้นมบุตรก่อนนะคะ ว่าควรรับประทานอะไรบ้าง สำหรับสัดส่วนโภชนาการที่เหมาะสมกับหญิงให้นมบุตรนะคะ หนึ่ง คือ กลุ่มแป้งค่ะ วันละ เก้าถึงสิบ ทัพพี สอง ต่อไปนะคะ ผักวันละ เจ็ด ทัพพีค่ะ สาม ผลไม้นะคะ วันละ หก ส่วนค่ะ สี่ เนื้อสัตว์นะคะ วันละ สิบสี่ ถึง สิบสอง ช้อนกินข้าวค่ะ ต่อไปนะคะ นมวัว วันละ สาม แก้วนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีปริมาณและสารอาหารที่หญิงให้นมบุตรควรได้รับเพื่อให้ในการซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆของแม่และสร้างนมให้กับทารก ความต้องการพลังงานไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต โปรตีนและไขมัน ควรได้รับพลังงานที่เพิ่มจากปกติวันละ ห้าร้อย กิโลแคลอรี่ค่ะ ความต้องการโปรตีนใช้ในการสร้างน้ำนมและซ่อมแซมเซลล์ต่างๆที่สูญเสียไปหลังการคลอดค่ะความต้องการวิตามินและเกลือแร่นะคะ ใช้ในการเสริมสร้างร่างกายของแม่ และเป็นส่วนประกอบในน้ำนมโดยมีดังนี้ค่ะ วิตามิน เอ ควรได้รับปริมาณสารอาหาร หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไมโครกรัม ซึ่งหาได้จากตับ ไข่แดง น้ำผึ้ง ผักสีเขียวเข้ม ผลไม้ที่มีสีส้มเหลือง วิตามินซีควรได้รับปริมาณสารอาหาร หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัม หาได้จากมะขามป้อม ฝรั่ง มะนาว วิตามิน อี ควรได้รับปริมาณสารอาหาร สิบเก้า มิลลิกรัม หาได้จากผลิตภัณฑ์จากน้ำมันพืช น้ำมันนมถั่วเหลือง ไทอามีนควรได้รับปริมาณสารอาหาร หนึ่งจุดสี่ มิลลิกรัม ไรโบฟลาวินควรได้รับปริมาณสารอาหาร หนึ่งจุดหก มิลลิกรัม ไนอาซินควรได้รับปริมาณสารอาหาร สิบเจ็ด มิลลิกรัม กรดแพนโทเทนิกควรได้รับปริมาณสารอาหาร เจ็ด มิลลิกรัม วิตามิน บี หก ควรได้รับปริมาณสารอาหาร สองจุดสอง มิลลิกรัม วิตามิน บี สิบสอง ควรได้รับปริมาณสารอาหาร สองจุดแปด ไมโครกรัม ไบโอติกควรได้รับปริมาณสารอาหาร สามสิบห้า ไมโครกรัม โคลีนควรได้รับปริมาณสารอาหารทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม สังกะสีควรได้รับปริมาณสารอาหารทั้งหมด สิบหก มิลลิกรัม มังกานีสควรได้รับปริมาณสารอาหารทั้งหมด สองจุดหก มิลลิกรัม ซึ่งหาได้จากเนื้อสัตว์ ถั่ว งา ไข่ เครื่องใน กล้วย ซีอิ๊ว โฟเลต หรือวิตามิน บี เก้า ควรได้รับปริมาณสารอาหารทั้งหมด ห้าร้อย ไมโครกรัม หาได้จากดอกกะหล่ำ มะเขือเทศ และผักใบเขียวค่ะ ไอโอดีนควรได้รับปริมาณสารอาหาร สองร้อย ไมโครกรัม ซิลิเนียมควรได้รับปริมาณสารอาหารทั้งหมด เจ็ดสิบ ไมโครกรัม หาได้จากปลาทะเลและสาหร่ายทะเลค่ะ โครเมียมควรได้รับปริมาณสารอาหารทั้งหมด สี่สิบห้า ไมโครกรัม โมลิบดีนัมควรได้รับปริมาณสารอาหารทั้งหมด ห้าสิบ ไมโครกรัม หาได้จากผลไม้ ธัญพืชที่ไม่ขัดสี น้ำนม ถั่วเมล็ดแห้งค่ะ
แล้วมีแนวทางการบริโภคอาหารสำหรับหญิงให้นมบุตรไหมคะ
ต้องมีแน่นอนอยู่แล้วค่ะ หลังจากที่คุณแม่คลอดลูกออกมาแล้ว ส่วนใหญ่จะคิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เพื่อลูกน้อย พลังงานอาหารที่ได้รับควรจะเพิ่มมากกว่าปกติวันละ ห้าร้อย กิโลแคลอรี่ สำหรับแนวทางการบริโภคอาหารสำหรับหญิงให้นมบุตร มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ และควรเพิ่มปริมาณมากกว่าปกติ สอง ควรรับประทาน ห้าถึงหก มื้อในหนึ่งวัน มีมื้อว่างระหว่างมื้อหลัก เพื่อให้ได้รับสารอาหารที่เพียงพอ และป้องกันไม่ให้อิ่มเกินค่ะ สาม รับประทานข้าวเป็นอาหารหลัก ควรเป็นข้าวกล้อง หรือข้าวที่ขัดสีแต่น้อย สี่ อาหารประเภทเนื้อสัตว์ การรับประทานเนื้อควรเป็นชนิดที่ไม่ติดมัน หรือมีมันน้อย ห้า ควรรับประทานไข่วันละหนึ่งฟอง เพราะมีโปรตีนคุณภาพดี หก ควรดื่มนมอย่างน้อยวันละสามแก้ว เจ็ด ควรรับประทานผักให้มากๆ ทั้งชนิดที่เป็นใบเขียวและใบเหลือง แปด ควรรับประทานผลไม้สดเป็นประจำทุกวัน เก้า ไขมันหรือน้ำมันควรรับประทานวันละสามช้อนโต๊ะ โดยใช้ประกอบอาหารต่างๆ สิบ ควรดื่มน้ำในปริมาณที่เพียงพอ ประมาณวันละสองลิตร ยกตัวอย่างปริมาณน้ำที่ควรดื่ม เช่น คุณแม่มีน้ำหนัก หกสิบ ต้องการหาปริมาณน้ำที่ควรดื่มในแต่ละวัน หาได้จากสูตรดังนี้ค่ะ หกสิบ คูณ สามสิบ หาร สอง เท่ากับ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร สิบเอ็ด อาหารเสริมน้ำนม เช่น สมุนไพร ทั้งหมดที่ได้กล่าวไปข้างต้น ล้วนเป็นแนวทางในการบริโภคอาหารสำหรับหญิงให้นมบุตร คุณแม่จำเป็นที่จะต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นอกจากนั้น ควรรับประทานอาหารในปริมาณที่เพียงพอ เพื่อใช้ในการเสริมน้ำนมสำหรับทารก รวมทั้งช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมสุขภาพของแม่ภายหลังคลอดด้วยค่ะ
โห นอกจากที่จะต้องดูแลตัวเองระหว่างที่ตั้งครรภ์แล้ว หลังคลอดคุณแม่ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษอีก แล้วแบบนี้มีอาหารที่คุณแม่ควรหลีกเลี่ยงไหมคะ หรือทานได้ทุกอย่างเลย
แน่นอนว่ามีสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ คือ หนึ่ง แอลกอฮอล์ ไม่ว่าจะดื่มมาก ดื่มน้อย หรือเพียงแค่จิบเดียว ก็ถือว่าไม่ควรและเสี่ยงอันตรายค่ะ สอง ชา กาแฟ คาเฟอีน การดื่มหรือกินอาหารที่มีคาเฟอีนสูง อาจรบกวนการนอนหลับของเด็กทารกที่กินนมแม่ได้ แต่ถ้าหากต้องการดื่มคาเฟอีน ควรจำกัดไว้เพียง หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวัน สาม นะคะ อาหารทะเล อาหารทะเลบางชนิดอาจมีการปนเปื้อนของสารปรอท ซึ่งหากส่งผ่านไปยังน้ำนม อาจมีผลต่อระบบประสาทและพัฒนาการของทารกได้ค่ะ สี่ อาหารปรุงไม่สุก อาหารที่ไม่ได้ผ่านการปรุงสุกหรืออาหารค้างคืน อาจทำให้เกิดภาวะติดเชื้อจนมีอาการท้องเสีย หรืออาหารเป็นพิษตามมาได้
ห้า นะคะ ผลไม้รสเปรี้ยว ผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวบางชนิดจะมีกรดสูง อาจทำให้ลูกน้อยเกิดอาการจุกเสียด แน่นท้อง รู้สึกไม่สบายตัว หก นมวัว เด็กบางคนอาจมีอาการแพ้นมวัว เพราะในนมวัวมีสารอาหารที่ทำให้เกิดโรคภูมิแพ้ อาการกรดไหลย้อน อุจจาระผิดปกติ เจ็ด อาหารประเภทรสจัด อาหารประเภทรสจัดนะคะ จะทำให้รสชาติของน้ำนมเปลี่ยนไป แปด นะคะ อาหารประเภทนม ถั่วเหลือง ข้าวสาลี ข้าวโพด และถั่ว เป็นกลุ่มอาหารที่มีโปรตีนสูง อาจทำให้ลูกมีอาการแพ้ ช่วงหลังคลอดนะคะ ถือเป็นช่วงที่วัยทารกจำเป็นต้องได้รับสารอาหารจากน้ำนมแม่มากที่สุด เพราะนมแม่จะมีผลต่อการเจริญเติบโต และการพัฒนาการในด้านต่างๆของลูก ดังนั้นคุณแม่จึงควรเลือกกินอาหารที่บำรุงน้ำนม และต้องระมัดระวังในการรับประทานอาหารเป็นพิเศษ เพื่อให้ลูกน้อยมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีพัฒนาการที่ดีค่ะ
จากที่ทุกคนได้รับชมและรับฟังไปเมื่อสักครู่ เราจะเห็นได้ว่าโภชนาการสำหรับหญิงให้นมบุตรเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง การให้นมบุตรที่ดี คือการรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ในปริมาณที่เพียงพอ ดื่มน้ำสะอาด และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด ของหมักของดอง อาหารที่ไม่สะอาด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ คาเฟอีน และบุหรี่ การกินอาหารที่มีประโยชน์อย่างหลากหลาย จะช่วยสร้างน้ำนมที่มีคุณภาพ และการดูแลสุขภาพโดยรวม เช่น การพักผ่อนให้เพียงพอ และการออกกำลังกายพอประมาณ ก็มีความสำคัญเช่นกัน สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมการนำเสนอของพวกเราในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และช่วยให้เข้าใจเนื้อหาได้ชัดเจนมากขึ้น ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ